สามารถเล่นได้ทุกห้องเลย
ในระยะเวลา เจ็ดสิบห้า นาที
ต้องเรียน
กดได้เลย
สภาพคุณตอนนี้ก็คือไม่ได้นะ
โอ้ยสนุกสนุก
แต่แต่สนุกมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
Galaxy Multiverse Thailand นะครับตอนนี้อยู่ที่มาบุญครองชั้นสี่
ครับ สี่
โซน A นะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยมีเกมโหดๆหลายเกมเลยวันนี้เราจะมาทำลายสถิติโลกกัน
ใช่ไม่คือคือได้ยินชื่อมาว่าเกมที่เนี่ยเล่นยากเล่นโอ้โหไม่มีทาง
เออ
ครับ
ชนะไม่มีทางผ่าน
เออ
เจอเราสามคนยังไงก็
แต่ แต่ที่เขาว่ายากที่เขาว่าไม่สามารถที่จะมีใครทำได้คำนั้นจะไม่ได้ถูกใช้กับพวกเราสามคน
อืม ใช่
เออ
พวกเราสามคนจะเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้กับที่นี่
เออ
ห้องไหนที่ว่ายากเราจะเคลียร์ทุกอย่าง
อย่าพูดเยอะ
เออ
ห้องไหน
อย่าพูดเยอะ
ไม่เราจะให้ขึ้นชื่อเลยว่าเล่นใหญ่ Channel
วันนี้สิ่งที่เราต้องมาทำคือเราต้องเอาชื่อทีมของเราขึ้น
อืม
high score ในทุกห้องให้ได้
เอ อ
อืม
ไปไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเหมือนที่น้องผมพูดไหมครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครั
บั
บ
พี่แนะนำหน่อยครับที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เหมือนเกม Activity Game Room ครับเป็นเกมที่เราได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ได้เล่นไปด้วย
อืมอ่านี่เราเลยใส่เสื้อกล้ามมาเลย
อ่า เออ เขาบอกว่าต้อง
ใช่ไหม
relax ได้ออกกำลังกาย
อ่า
ถามพี่กันดีกว่ากฎระเบียบที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยต้องใส่รองเท้าผ้าใบก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเราจะไม่ให้เข้าไปเล่นครับ
อ่า
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเรื่อง safety ด้วย
อ่ะ
การวิ่งการกระโดด มันต้องการรองเท้าที่รัดข้อเท้าที่ดี
อ่าอ๋อ
ถ้าเกิดใส่รองเท้าแตะมาล้มขึ้นมาก็
ครับผม
บาดเจ็บ
เท้าเปล่าก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้
ถ้าสมมติคนที่ลืมผ้าใบมาจริงๆที่นี่มีไหมครับ
มีให้เช่า
มีให้เช่าด้วย
ไม่แพงนะคู่ละสี่หมื่น
โอ้โหนี่ซื้อเลยวะ
ถามพี่ดีกว่าว่าราคาครับ ปกติแล้วเขาต้องมาเป็นทีมหรือมาเดี่ยวเล่นได้ไหมครับ
มาเดี๋ยวก็พอมีบ้าง แต่ว่าแนะนำให้มากับเพื่อนดีกว่าเล่นกับเพื่อนสนุก
เล่นกับเพื่อนสนุกสุด
ครับ rate ราคาก็จะมีตามนี้ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีจะราคา สี่ร้อยห้าสิบถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาจะเป็น
ครับ
ห้า
ใหญ่ประมาณหกร้อย
ครับ
แต่
สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หกร้อย สี่ร้อยห้าสิบสำหรับเด็ก ห้าร้อยสำหรับนักศึกษาแล้วก็หกร้อยสำหรับคนทั่วไป
อย่างเรานี่ก็ห้าร้อยกัน
ใช่ครับผม
เออเพราะว่าเพราะว่าเรา
อย่างเราสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบละ
สมองอะ
ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ครับ เป็นช่วง off peak ก็คือถ้าเกิดมาจันทร์ถึงศุกร์ก่อนบ่าย
ครับ
สี่สิบห้า จะเป็นราคาเด็กทุกคนเลย
โอ้ก็คือก่อนบ่ายมาราคาสี่ร้อยห้าสิบ
โอเค
บ่ายสี่สิบห้า
บาท
ใช่ครับผมจะได้ราคา
ครับผม
ไม่แต่ว่าข้อดีของที่นี่คือเขานอกจากมาเล่นเกมแล้วออกกำลังกายด้วย
จริง
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบอกพี่ก่อนว่าปกติราคาเนี้ยทุกห้องเลยครับ
ทุกห้อง
ทุกห้องราคาเท่ากันหมดเลย
คือจ่ายเนี่ยเล่นได้ทุกห้อง
ลูกค้าจ่ายลูกค้าเหมือนซื้อเวลาเพื่อเข้าไปเล่นลูกค้าเลือกเองเลยว่าจะเล่นห้องไหนจะเล่นเกมไหน ไม่มีจำกัดว่าจะเล่นห้องเดิมกี่รอบ
ครับ
ได้เจ็ด
เจ็ดสิบห้านาทีครับผม
เจ็ดสิบห้านาที
เจ็ดสิบห้านาที
ต่อชั่วโมงสิบห้าเนาะ
ลูกค้าบางคนสิบนาทีก็ล้มแล้ว
เออลบแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำไวๆแต่ละห้องดีกว่าว่าห้องไหนเป็นเกมอะไรบ้างโอเคครับ
อ่า เริ่มต้นจากห้องแรกครับผม
เริ่มต้นจากห้องแรกเลยครับ
ห้องแรกชื่ออะไรพี่
ห้องแรกชื่อห้องว่า Agility Training ครับเป็นห้องเอาไว้ฝึกเอ่อ
ครับผม
speed ของเราฝึกความคล่องแคล่วของเราใช่ครับ
Agility Training ครับ
จะมีสองโหมดนี้นะครับ ที่คนเขาจะชอบเล่นกันมีโหมดแรกครับ Red Lava
Red Lava อ่า
ก็ตามชื่อเลยครับ ตรงไหนที่เป็นสีแดงคือเราต้องห้ามโดนเพราะมัน
ถ้าโดนเราคือจะเป็นไงพี่ตาย
อ่าใช่ครับ มันจะมีหัวใจให้ห้าดวงโดนหกครั้ง
อุ้ยมีคนนี้โดนเหยียบ
เราก็จะลดหัวใจหมดปุ๊บคือ game over เลย
อ่าโอเคครับ
นี่ครับ
ถามพี่กันดีกว่าว่าห้องไหนที่นิยมสุดครับ
ห้องนี้กับห้องห้า
อ่าโอเค
ห้องนี้
ห้องนี้กับชื่อว่า
บางทีห้องสาม มี agility training กับ jumping training
Agility โอเคครับ
Jumping Training กับ
กับ agility training
Agility Training
ไอจริงๆมีห้องนึงเป็น reaction training ไอห้องนี้มันเป็นดวงตาบนกำแพง
อ่า
ครับ
ไปดูกันครับผม
โอเคครับ
เพราะสองห้องนี่คือคนเล่นเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ครับเยอะมากครับ
ครับงั้นเราไม่ไปเนอะเราไปห้องอื่นพี่
<laughs> คนเยอะเล่นเยอะแล้ว
ห้องนี้ครับ
โอเค
ไอ reaction training ครับ
อ่าครับผม
ครับ
ชื่อเกมว่า
reaction training
Eye in the Sky ตามชื่อเลยก็คือ
Eye in the sky
มันจะมีดวงตานะครับ อยู่บนกำแพงห้องสี่มุมห้อง
ครับ ครับ
มันจะคอยกระพริบให้เป็นสัญญาณเตือนว่าเราต้องไปหลบไอ้ดวงตานี้ วิธีหลบก็คือเราต้องไปหลบหลังเสา
ครับ
สมมติดวงตาฝั่งนู้นกระพริบ เราก็ต้องมากำหนดทางฝั่งนี้แล้วตัวมารวมกัน
อ่า
ให้มันพ้นสายตาของ
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
ดวงตา ถ้าเกิดเราหลบไม่พ้นเราก็จะโดนหัวใจ
โอเค ครับผมครับอันนี้น่าสนใจโอเคอันนี้คือห้องไฮไลท์หลักๆนะครับผม Agility Training กับอันนี้คือ Reaction Training อันนี้คือคนเล่นเยอะแล้ว
ห้องนี้คนชอบ เพราะว่า
คนชอบมาก
ชอบมากรีดการ์ดกันในห้องนี้ครับ
กีการกันในห้องนี้
พอเจอไอ้ดวงตานี่ก็ต้องหลบแล้วก็ปุ่มบนกำแพงก็ต้องกดปุ่มบนกำแพงก็จะมีตัวเลขคล้ายๆห้องแรกนะครับ แต่ว่าแต่เลเวลแต่ละเลเวลวิธีการกดปุ่มตัวเลขจะไม่เหมือนกัน ซึ่งในห้องมันจะบอกอีกทีนึงว่าเลเวลไหนต้อง
อันไหน อันไหนยากสุดพี่
ห้องห้า
ผมขอไปห้องห้าเพราะว่าพวกนี้มันเป็น
ได้ได้
basic ทั่วๆไป
เอ
อย่างพวกผมเนี่ย อี คิว ไอ คิวคือ
เออ
หกพัน กว่าเอาเข้าอยู่
กล้องอยู่นี่
ไม่มันหน้าพี่เขาบอกเดี๋ยวรอดู
อย่าง อย่างพวกผมเนี่ย อี คิว ไอ คิว เนี่ย หก พัน
Jumping Training
Jumping Training โอเค
ครับ
มันจะคล้ายๆ Agility แต่ว่าห้องนี้จะโฟกัสเรื่องการ Jumping ในระหว่างที่ห้องนั้นมันจะเน้นเรื่องการวิ่ง
โอ้ ตายละ
อ่า
ผมใช้สองมือได้ไหมไม่ใช้เท้า
โห
ใช้แบบหกสูง
ได้เลยครับถ้าเก่งอะไรสังเกตชื่อเกมก็จะมีคล้ายๆกับห้องแรก แต่ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งที่เด่นออกมาคือ
ครับ
Blue Elimination
Blue Elimination
ก็ขอโทษตามชื่อแล้ว Blue Elimination ก็คือมันจะให้เรา
อ๋อระเบิด
ต้องเหยียบสี
สีฟ้าให้หมดแต่ประเด็นคืออันเนี้ยสีฟ้ามันจะเยอะกว่าโหมดอื่นห้องอื่นแล้วมันก็จะ
อ่า ครับ
อืม
ยากกว่าด้วยความที่ห้องมันเล็กกว่าด้วยสีแดงก็จะเยอะมากก็คือทุก
อ๋อ
ห้าม
เราต้อง
อย่าง
เหยียบสีแดง
ไปเหยียบโอ้ตาย
ใช่
โอ้
แล้ว
ไหมครับ
ยอันนี้อันนี้พี่พี่เล่นยากเหรอ
ต้องเหยียบ เฮ้ย
ตายแล้วคือ
อ่ะอันนี้คือเล่นเป็นทีมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
เดี๋ยวมึงดูพี่บอกเดี๋ยวมึงดู
ทีมหมดเลย
โอเคทั้งหมดมีกี่ห้องครับ
โอ้ถ้า
แปดห้องครับ
แปดห้องแปดห้องก็คือแต่ละห้องก็เป็นคนละเกม
ใช่ครับอย่างห้องนี้ก็เป็นเกมปีนกำแพง
อ่า
โอ้ยตายแล้วปีนกำแพงเราลอง
เป็นยังไงครับพี่ปีนกำแพง
มันนี่ครับมันจะมีสองโหมด มันจะมี Cross the Moon กับ Hang on Tight Cross the Moon ก็คือเป็นโหมดที่ห้ามไปโหลด
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้
Crossing to
อ่า Hang on Tight ละนะ Hang on Tight ก็คือตามชื่อแล้ว
มาครับ
Hang on Tight เกาะให้แน่นเราต้องเกาะจุดของเราไว้ให้แน่นแล้วเราเก็บแต้มมาเรื่อยๆ
อ๋อ
อุปสรรคก็คือมันจะมีสีแดง
อ๋อก็คือมันจะมีสีขึ้น
ใช่มันจะมีสีแดงขึ้นมาเราห้ามไปจับแล้วก็ห้ามเอาเท้าลงจากแท่น
ถ้าประมาณสักสองแสนนี่เราจะได้รางวัลอะไรไหมครับ
ทั้งร้านเลยครับ
เออถ้าสมมุติเราเสียตังค์เนี่ยหกร้อยบาทก็คือสามารถเล่นได้ทุกห้องเลย
ทั้งร้าน
อ่า
ในระยะเวลา เจ็ดสิบห้า นาทีถ้าก็คือชั่วโมงกว่าๆผมว่า
เออ
อืม
จริงๆอ่ะเข้าไปแค่สิบนาทีก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเพราะว่ามันคือ
อ่า
มันได้
การเล่นเกมอ่ะ
คือ
เออ
แต่ว่า
คือผมว่าเรียกง่ายๆว่ามาออกกำลังกายที่มันได้แบบได้มีมีกิจกรรมทำดีกว่า
จากเดิมที่เรากระโดดยาง
เออ
มาเกมเล่นบาสเล่นบอลแต่เนี่ยคือเล่นในร่มแล้วเป็นแบบเกมแบบ
หมากเกม เออ
interactive
อ่า
อ่า
แต่มาถึงเสร็จปุ๊บมีของจริงเนี่ยเขามีล็อกเกอร์ให้นะครับผมล็อกเกอร์เนี่ยก็แบบ
อ่า
one time use นะครับก็หมายถึงว่ามี password ครั้งหนึ่งก็จำให้ดีแล้วก็ออกมาแค่นั้นเองไปลุยเลยดีกว่าเนาะ
อ่า นั่นแหละ
ครับผม
ทุกคนคงอยากเห็นแล้วเริ่มต้นจากห้องแรกครับผม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไล่ไปเลยไหม
Agility Training
ห้องยากที่สุดมีห้องเดียวคือห้องห้า
ห้องเดียว อืม
เดี๋ยวจะไปห้องห้าก่อน
หรือว่าเราจะไปยาก
เรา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 ค่อยๆไหม
หรือเราเริ่มอ่านไล่ไปทีละห้อง
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไอ้นั่นน่ะตัดมา
เราดูก่อนดีกว่าว่าห้องนี้เขาสถิติอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดิ
ไหน
ห้องนี้เขาเล่นไง
นี่อุ้ย
สองหมื่นเอ้ยทำไมสองหมื่น
สองหมื่น best ever คือสองหมื่นก็น่าจะเป็นการเช็คระบบไว้งั้นเอาเลยดีกว่าของเราเป็น red
เลสห้ามเหยียบสีแดงใช่ป่ะ
red ลาวา ห้ามห้ามเหยียบสีแดงแค่นั้นเองเนี่ยเราต้องไปแล้วหลังจากนั้นมันจะมีสีน้ำเงินเราต้องช่วยกันแตะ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 ถ้าสีแดงมาเนี่ยถ้าเหยียบสีแดงเสร็จปุ๊บหัวใจก็จะหายหายหายไป
โอเค
โอเคป่ะลุยเลยดีกว่าอย่ารอช้า
ไป
show your คิว อาร์ code ไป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 
โอเค เวลามาเล่นนะครับเราต้องคอยกด continue ด้วยนะครับ
หน้าที่ในการกด continue คือมึง
ใครอยู่ใกล้กด
อ่ะผมแม่ผมก็เองเดี๋ยว
เออไม่มึงแหละมึงจะอยู่มุมนี้มึงจะอยู่โซนนี้
เออ
Three two
อันนี้มันง่าย
แล้วเดี๋ยวมันลาวามันจะเริ่มโอ๊ยทุกคนลาวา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 
จบเกมโตแต่
โดนนะ เอาไว้เอาไว้
continue continue ต่อดิ
มันมันคอนเองอ่ะ
เกมต่อไป
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
ว้าย
หนึ่งอยู่นี่
ก็แล้ว โอ้
อันนี้เอาใหม่
มึงเอาไป
เอาไป
หนึ่งหนึ่งมึงไปหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนมันมาทางไหน
มึงไปหนึ่ง
แล้ว
สามอยู่ไหน
ไม่ไม่
อ๋อต้องให้มันวิ่งผ่านไปเว้ย
สี่นะ
สี่อยู่นี่เดี๋ยวกูมึงจัดการสี่มึงจัดการห้ากูจะจัดการ
สาม
หก
อ่ะ
ไปไหน
เป็นไง
กลับบ้านกันก่อนกลับบ้านไปกลับบ้าน
เฮ้ยเฮียก่อนแม่งกรีดเสียงดังมาก
ไข่กอดกรีดเหรอ
ก็กรีดเสียงดังมากผมเนี่ยเจ็บคอแทนมาเลย
เราทำไปได้กี่ด่าน
เราดูสิ
เนี่ยห้องอื่นกรีดดังกว่าเราอีก
เฮ้ยแต่วันนี้เราได้ทำคะแนนไฮสุดแล้ว
อ๋อว่ายังไม่มี
ใช่เพราะเราเป็นคนแรกเราถือว่าผ่าน ไปห้องเราไปห้องอื่นต่อดีไหม
ผมเจ็บคอมากเลยอ่ะไอ้ก้อนกรีดดัง ก้อนกรีดแต่ผมเจ็บคอ
ขอโทษ ขอโทษทีพี่
ไปเราไปห้องต่อไป
พี่ต้องพี่ต้องไปทาง ผมอ่ะ
Please pay attention. Please pay attention. Welcome to High Level
ทุกคน
Please follow the voice prompt and the big screen prompt to find the magic
เลขคู่ก่อนเหรอ
เลขคู่ เลขคู่สามรอบเลขคี่สามรอบ
โอเค
Tracking the magic eye on the wall. The magic eye blue indicates safety, red flashing indicates danger.
สี่
อ่ะแปด
มือ
สี่สองอ่ะสี่สองสี่
Danger. In this level there are three stages. Your team has to find and press the blue buttons with even numbers to turn them green within a target time.
สองเอ้าสองนี่
ไม่เปลี่ยนเลข ศูนย์
กดเลขอะไรก็ได้เปล่า
แปดไหน
ไม่เลขคู่นี่แปด
มันไม่ต้องไล่ป่ะเมื่อกี้พี่ตนก็กดไม่ได้ไล่เลย
อยู่ไหนตาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ตาดูดูดู
มาเร็วเร็ว
หกหกแล้วหกยัง หกไปยัง
มาแล้วแล้วเหลือสิบแปดวิเจ็ดวิ
สิบต้องเรียนสิบสอง
มันกดได้เลยไม่ต้องเรียง
ต้องเรียน
มันกดได้เลย อันนี้ไอ้นี่
สิบสองยังสิบสี่ยังสิบสี่สิบหก
อุ้ยตาย
อะไรอ่ะโอ้โหเล่นกันก่อนว่ะ
Ten,
เทน
สิบ
eighteen,
สิบสาม
สามสิบแปด
สามสิบแปดสิบแปด
เมื่อกี้อะไรอะไรวะลืมไปแล้ว
เพี่ต้องจำอ่ะ
อ้าวกดผิด
ผมยังไม่กดเลย
ไม่กด
ผมกดไม่ได้อะ
กูยังไม่ได้กดเลย
พอไปเรื่อย
ราคาสามารถ
หลังจากที่ผ่านไปสองเกม
ผมว่า อย่าพาเพื่อนมาเล่นเดี๋ยวทะเลาะ
สภาพคุณตอนนี้ก็คือไม่ได้นะ
โอ้แต่หนุกแต่หนุก
แต่เอ้ยแต่สนุกมากเลยอ่ะ ไม่มันไม่ขึ้นสกอร์ให้เพราะมันเพราะมันได้น้อยมากเขาอาย
คำเตือนที่ใครจะมาเล่นก็ อย่าลืมพกสมองมาด้วย
เออ
อ่ะ
แม่งไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเดียวนะ
ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเดียว ฝึกทั้ง
ใช่ทั้งการเข้าสังคมอีกทั้งการระงับอารมณ์อีก
กะโคเมื่อกี้เลยคือการจดจ
อันนี้ต้องอยู่ยังไง
มันต้องปีน
อันนี้แหละ
ปีนกำแพง
ำไม่อันนี้ยืนได้เลย
อ๋อยืนได้เลยใช่ไหม
ก็นี่ก็อย่างนี้
ถ้าเก็บสีฟ้าครบก็จะไปกดปุ่มสีฟ้าต่อ
โอเค
Pioneer.
เฮ้ย มาแล้ว ผมอยู่ฝั่งนี้เอ้า ทุกคน
Please note.
อุ้ย
มา
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าทุกคน
เฮ้ยเวลากูเก่ง
อย่าโดนระวังโดนสีแดง
กดเลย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 
ระวังโดนจะตายแล้ว
And use the
สีแดง
กดเลยกดเลย
After reaching the finish line,
แพ้
อะไรนะ
blue button
อ๋อห้ามลง
เขาห้ามลง
ระวังตัวโดนสี
And use the climbing light to reach the left side of the room. After reaching the finish line, you also need to press the blue button light.
มันยังไม่หมดเหรอ นู่นไงสีฟ้านู่นฝั่งพี่โตนน่ะ
หมดเลย
Congratulations.
นี่ไง
You have successfully
แล้วสุดท้ายด้วย
Now press the green flashing
อ๋อถ้ามันสีฟ้าไหนให้ไปกดฝั่ง
the next level. Press the yellow flashing button to restart the current level.
ขึ้นสีไหน
นี่นี่โตนโตนฝั่งนู้นมั้ง
Game will end.
หมดเขียว อุ้ยอุ้ย
ระวังโดนสีแดง
หมดแล้ว
ระวังโดนแดงเลยสักสองครั้งก็ตาย ครั้งเดียว over โดนสีแดง
เขาบอกว่าห้องนี้ยากที่สุดนะครับ
Please note.
เดี๋ยวเราไปดูกัน
Pioneers, welcome to the Leap
เก็บสีฟ้ากระจายไปเก็บสีฟ้าให้
This gameplay is the Cookie Monster.
ครบแล้วไปยืนตรงสีเขียว
อยู่นู่นพี่อยู่นู่น
You must eliminate all blue squares within the specific time.
โอเคผมอยู่นี่ เก็บสีฟ้าให้ครบแล้วยืนที่สีเขียวนะ
The game will start in three seconds. Three,
ชื่อ
two, one. Game begins.
ไหนเขียว วะ
Good luck to you.
ก็เดี๋ยวก่อนสิเก็บสีฟ้าให้ครบแล้วยืนสีเขียว
เขียวเขียวเขียว
Please reach the green safety
สีฟ้าสีฟ้า
ฟ้า ฟ้า
fifteen seconds. All players are requested to
เราไปยืนเขียว
เขียว
stand on the blue target square and arrive at the green
เฮ้ยฟ้า
สี ฟ้า
safe area on the another is also necessary to extinguish all
อีกอันหนึ่ง
แล้วต้องไปยืนสีเขียว
แล้วสี
and reach the green safety area on the opposite side.
ฟ้า
But please be careful to avoid the red danger square.
สีฟ้าครบ
ว้าเหยียบสีแดงอันใหญ่เลย
อะไรเนี่ย อะไร
Game over
ว้า
อะไรอ่ะ
Your
เลิกเล่นเถอะกูว่า
เขาบอกว่าห้องนี้ยากสุดเรา
พอแล้ว
ต้องทำให้ได้
Please reach the green safety zone within fifteen seconds.
อ่ะ
เขาให้ยืนสีเขียวก่อนมาแล้วก็มาสีฟ้า
มัน ไม่
Players are
ยืนสีเขียว
ขึ้นหรอ
requested to stand out the blue target square and arrive at the green safe area.
นี่
ยืนสีเขียว
ไอ้เขียวเยอะ
ยืนสีเขียว
Green safety area on the opposite.
ไป
ฟ้า
ฟ้า
But please be
เขาจะ
ระวังเหยียบระวังเหยียบ
อ้าว ไม่
พี่บิ๊กเหยียบมันเลื่อนมัน
ไม่
over
ไม่ไม่คือมันเขียวมันฟ้าแล้วเหยียบไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
มันต้องรออะไรก่อน
ต้องกำแพงว่า
ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ
โอเคเราจังหวะทุกคน
Please reach the green safety zone within fifteen seconds.
สีเขียวก่อน โอเค
อ๋อต้องให้มันกระพริบเสร็จก่อน
Players are requested to stand out the blue target square and arrive at
ใช่ต้องให้กระพริบ เสร็จก่อนรอบนึง
อ๋อต้องมาพีบ
the green safe area on the another is also necessary to extinguish all blue
ให้กระพริบเสร็จ ก่อน
ให้มันอยู่นิ่งก่อนแล้วถึงจะไอ้นี่ ได้
on the opposite side.
เสร็จยัง
ไปยัง
ระวังสีแดง
The red danger square.
มันยังไม่เออระวังมันเลื่อนสีแดง Game over
พอ
ไอ้เหี้ย
พอ
วันแกน
เฮ้ยเราคนละนี่ป่ะ
ลาย
Within
เออคนละเส้นมาล่ะ
คนละรอบไหนดูใครทำเวลาเร็วกว่ากันไปไอ้โตนก่อน
เอากูเอง
All players are requested to stand on the blue target square and arrive at the green
กี่นาที อ่ะ
ไปต่อไป
safe area on the opposite side within the specified
งานไป
is also necessary to extinguish
จับไอ้โตนไอ้โตนนะ
นิสัยนิสัยไม่ดี
Please be careful to avoid the red danger square.
เธออย่าไปเหยียบแดงตาบอดเธอต้องเหยียบบนเส้นนี้ไม่ช่วยเหยียบแดง
ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
มาไอ้ฟ้ากลางฟ้า
มาดูดูพี่น้อง
Please reach the green safety zone within fifteen seconds.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูบอกไม่มอง
All players are requested to stand on the blue target square and arrive at the green safe
เออเออเอ
นี่นี่นี่
Within the specified time. Now it is also necessary to extinguish all blue target squares and reach the green safety area on the opposite side.
โคตร ช่าง โคตรช่าง
But please be careful to
เฮ้ยทำไมเก่งจังวะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาด่านนี้แล้ววะ
โอเวอร์เหยียบแดงเมื่อกี้
ว้าย ใครปิดไฟ
ดูกูดูกู
เปีย
ว่าเราเล่น
Please reach the green safety zone within fifteen seconds.
เฮ้ย
แก่เนาะเล่นกันนิดเดียวก็รู้สึกเหนื่อย
เอามันต้อง กับพริบอ่ะ
Now all players are requested to stand by the blue target square and arrive at the green safe area on the opposite side within the specified.
ระวัง
Now it is also necessary to extinguish all blue target squares and reach the green safety area on the opposite side.
เหยียบแดง
เป็นไงโอ้
But please be careful to avoid the red
นี่นี่
เฮ้ย เอาเรื่อง
โน่นโน่น
นี่
ไปนู่น
ไปไปไป
สีแดงมันวิ่งตามระวัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
Congratulations, you have
เฮ้ย
Now press the green flashing button to directly
เล่นทีละคน
เออ
enter the next level.
Next level นะ Next level
Restart.
เด็กเลเวลเลยเหรอ
No selections made.
เฮ้ยมันเก่งว่ะ
เออ
ไปไป
ว้า
อ่ะ
ไปต่อ
ได้แล้วต่อไป
ไปต่อไปต่อไปต่อเลย
ไปสีเขียว
อ๋อสีเขียวสีเขียวคือคือเล่นเสร็จแล้วต้องอยู่สีเขียวเขาจะไป next level
Now press the green flashing button.
ไม่ง่ายว่ะ
ไป
ไปไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเพราะอยู่เขียวอยู่นู่นอ่ะไปสีเขียวมาให้หมดแล้วไปสีเขียว
Congratulations,
โอ้
successfully completed the first level.
เฮ้ย
เอาไปง่ายเลยอ่ะ
Now press
บอกเลยว่าที่นี่สนุกมาก ๆ ต้องลองกันมาดูนะครับ ที่ Galaxy Multiverse Thailand นะครับ ถามทั้ง สาม คนดีกว่ารวมถึงตัวกูด้วย เพราะ ห้องไหน สนุกสุด ในความคิด เออ
อ่าห้องแรก
อ่ะกูว่าห้องนี้
อ่ะ ไปเล่นอีกรอบหนึ่งที่สุด
กูชอบห้องนี้ มันคือห้องที่ชื่อว่า
ห้องดับจิต
อะไรอะไรอ่ะ
Agility
Agility Training
อ่า Agility Training
Agility Training อาจจะสนุกไม่สนุกปะไปพิสูจน์อีกครั้ง ไม่แต่สนุกจริงๆ เอาจริงนะ ถ้ามาแล้วอ่ะมันได้มากกว่าความสนุก มันได้มากกว่าการเหนื่อย มันคือได้ฝึกทักษะสมอง มันได้ฝึกทักษะความสามัคคี ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พวกเราไม่มีเลย
ไม่มีแล้วก็ไม่มีทักษะการ
ถ้า
ไม่ได้คิดจะฝึกด้วย
จดจำด้วย ไม่
ถ้าสมมติว่าถ้าจะพาเพื่อนมา
อย่ามา
ช่วยพาเพื่อนที่ฉลาดกว่า กว่านี้มาหน่อย คือมึงไม่ได้อะ
ไม่มันเช้าอ่ะเข้าใจปะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเช้า
ไม่แต่ บุ๊กพูดเล่นนะ เอาจริงนะ มา มันสนุกได้ยินเสียงกรี๊ดป่ะ
ใช่
นึกว่าหนังผีนะตอนแรกอะ
ใช่
นึกว่ามาเข้าบ้านผีสิง เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมานะครับ ที่ชั้น สี่ นะครับ ของ เอ็ม บี เค Center นะครับ ก็สามารถมาเปิดประสบการณ์ได้ ราคาก็ไม่แรงเลยครับ ผมเด็กเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นักเรียนนักศึกษา ห้าร้อย ผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยนะครับ หกร้อย บาทเล่นได้เนี่ยเจ็ดสิบห้านาที
ได้อยู่ได้เจ็ดสิบห้านาทีมีทั้งหมด แปด โซน แล้วลองมาสัมผัสความสนุกด้วยกันกับ Galaxy Multiverse Thailand แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการเปิดซิงครั้งแรก
บ๊ายบายครับ